ตอนนี้ก็มีคนตีบอสนกอยู่นะทุกคนอุ้ยตรงข้างบนมันเป็นแบบ อุ้ยอะไรไม่รู้อะทุกคนเรียกไม่ถูก พายุอะพายุ นี่ทุกคนนี่ไงบอสนก นี่สู้บอสนกเลยทุกคน ปึ๊บอะอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอสนกใกล้จะตุยแล้วทุกคนเลือดเหลือสี่แสนแล้ว เราต้อง รีบสู้ อุ้ย อุ้ย ปล่อย skill ใส่
Oh my god.
ทุกคนโคตรแหลกเลย โอ้ no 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 อ้าย โอ้ไม่นะ ที่เสกบอสนกเนี่ยมันแคบจริงๆเลยทุกคน ตุยแล้วทุกคน เลือดมันเหลืออยู่สองแสน คือแบบใส่ skill ไม่โดนเลยอะทุกคน เพราะว่าบอสนกมันอยู่ไม่นิ่ง สู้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 เอ้ย วิ่งนก โอ้โห นี่ โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน โอมาบอสไปสวรรค์แล้วทุกคน โอมา แล้ว พี่ไม่ได้ เออ สงสัยตีกับเขาไม่ทัน ฮือฮือฮือ เอาเป็นว่าอัปเกรดพลังนี่ทุกคนอัปเกรดแล้ว เออ โอเคทุกคนพี่ก็จะตัดเริ่มฟาร์มใหม่นะ ก็คือแบบ ก็คือเริ่มฟาร์ม เริ่มฟาร์มให้เสกบอสอ่ะ เนี่ยทุกคนบอสเกิดแล้ว ไป บอสเกิดเร็วจัง นี่ บอสฮัลโหลจะบอส บอสอยู่ไหนจะบอส จบแสงจันทร์เต็มดวง โอ้ทุกคนมันจะไม่ตายเพราะบอส มันจะตายเพราะเพื่อน โอ้ no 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 เออเธอไปฆ่าใคร โอ้ขอโทษด้วยนะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลย
Sorry.
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้แค่ แค่สะกิดไหลนิดเดียว คนมีคนตุยอีกแล้วทุกคนเอาเย่แล้ว ฆ่าใครบ้างเนี่ยเราจะเป็นรายต่อไป นี่โอ้โหไอ้นกมันก็เล็งแต่เราอยู่นั่นแหละ มันไม่เล็งตัวอื่นบ้างเลยไง เล็งแต่เราอยู่ได้ นี่เราต้องปล่อยอุกกาบาตใส่หน่อย เฮ้ย ไปฆ่าใครอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
Sorry.
เอ๊ะ เบอร์บาเบอร์เอ๊ะคุ้นคุ้นนะ คุ้นคุ้น ดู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 โอ้โหบอสนกมันไปตีคนอื่นบ้างหรือไงเนี่ยมันตีแต่เราเนี่ย โอ้ยไอ้นก ปั้งนี่ โอ้ย ไอ้นกมันจะใส่เราเรียบแล้ว ช่วยด้วยเพื่อนนกมันจะใส่เราเรียบ นกมันจะจับกดน้ำทุกคน เฮลมีเอือ พ่ายแพ้ให้กับ เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ทุกคนบอลบอสคือบอส ใช่ไหมทุกคนมันไม่ใช่ เอ็น พี ซี มันคือบอส เฮ้ยเฮ้ยรีบไปเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้ของ นี่ตีปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บไอ้นก โอ้ไม่ โอ้โหไอ้นกยังไม่ทันไหนเลยตายแล้วไอ้นก เอื้อโอ้ไม่นะตายให้กับ เอ็น พี ซี อีกแล้วโอ้โหไอ้นกมันไม่ตีคนอื่นบ้างเลย ต้องรีบไปนะทุกคนต้องรีบไป เดี๋ยวคนตีตายกันหมดก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ได้ ดูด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  หลุมหลุมหลุม อุ้ยปัง ตรงนี้อีกปังนี่มันใส่อย่างนี้นี่นะมันเป็นการปล่อยอุกกาบาตทุกคน ถ้าเราบินน่ะ มันจะเป็นการบินแล้วยิงอ่ะมันจะเป็นการปล่อยอุกกาบาตคุณ รู้นะเนี่ย หุยหุย หุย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 เลือดเรากับเลือดน้องมันก็สูสีกันเลย เดี๋ยวนะ เลือดบอสมีตั้งล้านหนึ่งเลือดเรามีตั้งหมื่นหนึ่ง มันต้องใช้พลังคนตั้งสิบคนเลยอะ
Oh my god.
ถึงจะสู้มันได้แต่ว่า อันนี้กี่คนไม่รู้สู้ นี่ มาแล้วอย่าเพิ่งตายนะนก ปัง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  ตอนที่มันจะตายก็ฉวยโอกาสในการใส่ skill รัวๆใส่ skill รัวๆ ใส่ skill ไม่ปล่อยมานิดเดียวนี่นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยนก นี่คือการที่เราจะ ผจญกับไอ้เจ้านกโอ้โหไอ้เจ้านกค่าหัวฉันมันจะหายไปหมดแล้วนะ โอ้ my god หรือว่าไอ้เจ้านกมันล้างแค้นให้กับ ให้กับ คนที่โดนฉัน ฆ่าตาย
Yes.
ไอ้นก นกสุดปัง ปัง ปังปะละปังปังปีสุดปัง เฮ้ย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 มันตายแล้วทุกคนเลือดมันเหลืออยู่แสนหนึ่ง ฉวยโอกาสในการ ฆ่านกตัวนี้กัน อ่ะปึ้ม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 โอ้ยโอ้โหแหลกแหลกแหลก โอ้ยคิสเน่โอ้โหคิสเน่กินคิสเน่โอ้ไม่ใช่ นี่นะทุกคน ล้างแค้นให้กับคิสเน่ โอ้ my god นกนี่มันก็เหมือนฟีนิกซ์อยู่นะทุกคน หรือว่านี่คือแม่ของฟีนิกซ์ เอ๊ะผู้ชาย ว่านี่คือพ่อของฟีนิกซ์ ใช่ปะ ใช่ ใช่ทุกคนคือพี่ตายเอ๊ะ อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตายนะยังไม่ได้สู้เลยไม่ใช่สิสู้ต้องเยอะ เฮ้ยเฮ้ยฉวยโอกาสในการสู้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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยแต่ไอ้นกมันเล็งเราเยอะอะเราต้องได้แน่นอน มันเล็งเราเยอะเกิน ไอ้นกมันจะตายแล้ว เฮ้ย ตายทุกคนดูได้เงินมาแสนหนึ่งได้อะไรเนี่ย Moonstone เวลขึ้นมาสิบเลยทุกคน มาสิบหรือว่ามาสิบ ไหนไหนทุกคนได้อะไรมานี่ได้เป็น Moonstone กับไฟฟราเตอร์ ฟาเตอร์เวเตอร์ฟีเตอร์ โอเค โอ้โหดีใจ สู้บอสนกได้แล้วล่ะทุกคนแล้วก็ได้แบบ Moon Moonstone Fire Weather แล้วก็เงินม่วง สองพันห้าร้อย เงินเขียว หนึ่งแสน แล้วก็ได้เวลเพิ่มขึ้นมาอีกสี่หรือว่าสิบน่าจะสิบมั้งอะทุกคนจำไม่ได้ สิบหรือไม่ก็แปดนี่แหละคนมาแล้วทุกคน อัพก่อนอัพก่อนทุกคนอัพก่อนหรืออยู่สี่อัพอะไรดีอัพอันนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้เลยนี่มีคนฟาร์มอยู่ทุกคน อย่าบอกนะว่า จะเป็นคู่อริของเราที่กำลังจะมาสู้ไม่ใช่ Moonstone อันนี้เอาไว้ทำกาวิตี้นะทุกคน กาวิตี้ตื่น ส่วนอันนี้เอาไว้ทำอะไรตื่นไม่รู้ทุกคน แต่มันเป็นขนนกน่าจะเป็นฟาลคอนนี่แหละทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย